สวัสดีค่ะ ชาววันเสาร์มาเช็คดวงการงานการเงินกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ 15 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นี้ค่ะ เริ่มต้นการงานนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ พลังงานใบแรกได้4ไม้เท้าค่ะ4ไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ ชาววันเสาร์มีการงานที่มั่นคง มีธุรกิจที่มั่นคงนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจภายในครัวเรือนนะคะเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองจะประสบผลสำเร็จมากนะคะเนี่ยเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงบ้าน หมายถึงครอบครัวนะคะ ธุรกิจภายในครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนธุรกิจอื่นๆ งานอื่นๆ ถ้าขึ้นสี่ไม้เท้าก็คือความมั่นคงนะคะ ท่านบางท่านที่อยากย้ายกลับบ้านมาอยู่ใกล้บ้าน รูปบ้านขึ้นให้เห็นแล้วนะคะ ท่านมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้ย้ายกลับมาบ้านตัวเองคืนถิ่นของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จับเพิ่มหน่อยว่าจริงไหมนะคะ ขึ้นราชาไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้าเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม ถ้าขึ้นไพ่แบบนี้ความหมายคือดีนะคะ รวมทั้งการเรียนด้วยนะคะ การเรียนประสบผลสำเร็จ เรียนจบมาแล้วถ้าไปสอบทำงานก็จะได้งานทำนะคะ เพราะว่าราชาไม้เท้าหมายถึงความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง สอบทำงานก็จะได้งาน ไปสมัครงานไว้เขาก็จะเรียกตัวไปทำงานค่ะ เป็นไพ่ดีๆนะคะ ทางด้านการงานการเรียนค่ะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ต่อไปดูการเงิน การเงินเป็นอย่างไร การเงินได้อัศวินไม้เท้าค่ะ อัศวินไม้เท้าก็จะบอกว่างานกับเงินมาด้วยกันนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จทางด้านการงาน ส่งผลมาทางด้านการเงินนะคะเนี่ยงานเงินความเจริญความสำเร็จค่ะ แต่อัศวินไม้เท้านะคะ ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ บางครั้งนะคะท่านอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางมากเกินไป การท่องเที่ยวมากเกินไปนะคะ เพราะว่า ม้าเนี่ยเดินทางตลอดนะคะ ก็ให้ประหยัดในส่วนนี้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะจับไพ่สามก๊กนะคะว่าไพ่สามก๊กจะแนะนำชาววันเสาร์ว่าอย่างไร ขึ้นไพ่ว่าตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้นี่บอกเลยว่าท่านจะรู้ตัวตลอด เป็นคนที่ทำอะไรก็จะมีสติทำอะไรก็จะตั้งอกตั้งใจแล้วคิดระลึก ก็คือต้องมั่นใจก่อนถึงทำนะคะ เป็นคนที่ทำ คือคิดแล้วถึงทำนะคะ ไพ่ใบนี้ตื่นรู้ แต่ว่าท่านจะมีปัญหาทางด้านการสื่อสาร ให้ระมัดระวังการสื่อสาร การพูด การเจรจา ท่านรู้บางครั้งท่านเข้าใจ แต่อาจจะเหมือนว่า ท่านเข้าใจคนเดียวนะคะ เวลาสื่อสารออกไปเขาไม่เข้าใจกับเรานะคะ ให้ปรับในเรื่องการสื่อสารค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ